ต้องการเงินด่วนมากอีกแล้ว แล้วก็บังเอิญอยากจะใช้เงินไม่มากนัก ใครจะให้กู้ได้บ้าง มีไหม ไม่อยากยืมเพื่อน ไม่อยากยืมญาติ ขี้เกียจทะเลาะกัน แนะนำให้เลือกทางนี้แล้วกันนะ รับรองเลยว่าหากชอบอันไหน ก็แค่โหลดแอป แล้วก็ลงมือกู้เงินกันได้เลย แนะนำกู้เงินฉบับด่วนๆ หาเงินใช้สัก 1,000 บาท หรือว่าไม่เกินสัก 20,000 บาท เอาไว้ใช้พอบรรเทาตามความจำเป็นแล้วก็ตามที่จ่ายไว้ เงินน้อยๆ เงินไม่มากเนี่ย เราก็เบื่อกับการเดินทางด้วย อยากกู้เงินออนไลน์ก็สะดวกดี นั่นแหละวันนี้คัดมาให้แล้ว ตัวเด็ดๆแห่งปี กู้ผ่านแอปกันได้ด้วย มาพร้อมกับความสะดวกสบาย อนุมัติไวแล้วก็ปลอดภัยชัวร์ เริ่มต้นอยากแนะนำให้เพ่งเล็งไปที่ตัวนี้นะ Happy Loan สินเชื่อเติมสุข สุขจริงในใจของใครหลายๆคน เขาเป็นสินเชื่อดิจิทัลในครอบครัวของ AEON ตัวนี้เนี่ยขอสินเชื่อได้ 2 วิธี วิธีแรกเป็นวิธีเดิมๆ ก็คือไปที่เคาน์เตอร์สาขา AEON และวิธีที่ 2 เป็นวิธีใหม่ คือเข้าไปที่แอป AEON ไทยโมบาย ตัวนี้ใครก็สามารถสมัครได้นะ fix ไว้ก็แค่ว่ามีรายได้ 8,000 บาทก็มาได้หมด โดนดอกไม่เกิน 25% ต่อปี ขอเพียงอย่างเดียว ขอเป็นคนซิงๆ ไม่ใช่หรือว่าเคยเกี่ยวข้องกับสินเชื่อใดๆของครอบครัว AEON มาก่อนก็พอ ขอแค่เรื่องเดียวจริงๆ เอกสารก็ใช้แบบทั่วๆไปนะ อาจจะเพิ่มเติมมาในเรื่องของบิลค่าไฟค่าน้ำ ค่าใช้จ่ายอะไรอื่นๆเนี่ยหามาได้ก็ยิ่งดีเลยนะ และวงเงินที่จะได้ไปเนี่ยสามารถเบิกถอนเป็นเงินสดได้อย่างเดียว ไม่สามารถรูดซื้อหรือว่าผ่อนสินค้าได้ และปิดจบอยากแนะนำให้มองตัวนี้ด้วย ไปที่ Play Plus กันเลย Plus แค่ไหนล่ะ คู่แข่งของครอบครัว AEON นี่เอง ซึ่งก็เป็นสินเชื่อดิจิทัลเหมือนกันเลย เพียงแต่ว่าอยู่ในครอบครัวของ First Choice ตัวนี้ขอสินเชื่อได้หนึ่งวิธีเท่านั้น ก็คือทำผ่านแอป YouTube ตัวนี้ก็คล้ายกับ Happy Loan ของครอบครัว AEON เลย ที่ใครก็สามารถสมัครได้ ไม่ fix รายได้ด้วยนะ ดอกเนี่ยก็โดนไม่เกิน 25% ต่อปี แล้วก็ขออย่างเดียวเหมือนกัน ขอคนซิงๆ ขอคนที่ไม่เคยมีผลิตภัณฑ์ใดๆกับ First Choice มาก่อน ก็จะเป็นแนวเดียวกันเป๊ะๆ ส่วนเอกสารไม่ต้องใช้อะไรทั้งสิ้น แค่มีบัตรประชาชนใบเดียวกับบัญชีธนาคาร แถมวงเงินที่ให้ไปได้เนี่ย สามารถจะกดเงินสดแล้วก็ผ่อนสินค้าทำได้ครบครันเลย และคุณล่ะ คุณจะเลือกแบบไหนดี เลือกที่ชอบที่ใช่ที่เหมาะและก็จำเป็น หรือจะรวบรัดสองตัวเก็บไว้สำรองมันก็ดี แต่อย่าลืม บริหารจัดการเรื่องเงิน ควบคุมการใช้จ่ายเงินให้มีวินัยด้วย ไม่งั้นแล้วเป็นหนี้ระยะยาวโดยสมัครใจ